สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิจิตตราภูมิแดนดิน เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิศวกรรมเครื่องกล มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดวิชา Drawing part นี้เป็น part ของการเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ ในหัวข้อวันนี้จะเป็นการเขียนแบบด้วยเอ่อการเขียนแบบภาพฉายนะคะ และในแบบฝึกหัดข้อที่สี่นะคะ ให้เขียนภาพฉายมุมที่หนึ่งแล้วก็มุมที่สาม โอเค ชิ้นงานคือตัวนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำภาพฉาย โอเค ขออนุญาตลบ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทำภาพ เอ่อ front view front view ของมุมที่หนึ่งนะคะ เรียกคำสั่ง rectangle ความ ความยาวของสี่เหลี่ยมเท่ากับ แปดสิบ <coughs> ยาว แปดสิบ กว้างก็ แปดสิบ นะคะ ต่อไปทำสี่เหลี่ยมด้านในค่ะ คำสั่ง rectangle แล้วก็ ยาวตัวนี้จะเป็น สี่สิบ กว้าง ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า โอเค ขออนุญาต move เขาเข้าไปข้างในนะคะ โอเค ได้เป็นส่วนของ front view นะคะ ต่อไปทำ top view โอเค เรียกคำสั่ง rectangle ตัวนี้ก็ภาพยาว แปดสิบ กว้าง แปดสิบ เหมือนเดิมนะคะ โอเค สร้างสี่เหลี่ยมด้านในเหมือนเดิมค่ะ โอเค ไม่ได้ เอ่อ สี่สิบ สี่จุดเจ็ดห้า โอเค โอเคค่ะ มูฟเขามาไว้ข้างล่าง โอเค ต่อไปทำภาพ side view นะคะ side view ของภาพฉายมุมที่หนึ่ง ก่อนอื่นสร้างสามเหลี่ยมเรียกคำสั่งลายนะคะ โอเค ความยาวตัวนี้ แปดสิบ นี่ก็ แปดสิบ โอเค ทำสามเหลี่ยมเล็ก เรียกคำสั่งลาย ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ตัวนี้ก็ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า โอเค ได้สามเหลี่ยมออกมาแล้ว มูฟเข้าเข้าไป เอ้ย ขออภัยค่ะ โอเค ในส่วนของภาพฉายมุมที่หนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นภาพฉายมุมที่สาม มุมที่สาม เอ่อ front view ก็จะเป็นภาพนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ขอ copy เลยดีกว่า โอเค สักประมาณตรงนี้ โอเค ภาพนี้เป็น เอ่อ front view ส่วน top view เขาก็เป็นภาพนี้เหมือนเดิมนะคะ โอเค ภาพนี้จะเป็น front view ของภาพฉายมุมที่สามนะคะ อันนี้ก็เป็น top view ของภาพฉายมุมที่สาม ต่อไป เอ่อ side view ของภาพฉายมุมที่สามนะคะ โอเค เรียกคำสั่ง line มาสร้างสามเหลี่ยมกัน ตัวนี้ยาว แปดสิบ เหมือนเดิม ชึบ อันนี้ก็ แปดสิบ โอเค สร้างสามเหลี่ยมเล็ก เรียกคำสั่งลาย อืม ตัวนี้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ถูกไหมเนี่ย โอเค โอเค โอเคค่ะ Side view ของภาพฉายมุมที่สามได้แล้วนะคะ โอเค สักประมาณตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ชิ้นงานนี้ ในโซนนี้จะเป็นภาพฉาย มุมที่หนึ่งนะคะ ส่วนโซนนี้จะเป็นภาพฉาย มุมที่สาม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ